ตั้งใจฟัง ดีๆ และจำไว้ เราอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ แต่เรามีพระเจ้าของพรุ่งนี้ เป็นคำพูดที่มีความหมายลึกซึ้งมากๆว่าเราอาจจะมีพรุ่งนี้เพราะชีวิตเรา มีความแน่นอนไหม พรุ่งนี้อาจจะไม่เป็นวันของเราก็ได้ชีวิตของเราอาจจะจบวันนี้ไปก็ได้คืนนี้ก็ได้ เราอาจจะไม่มีแต่เรามีแน่ๆ พระเจ้าของเราพรุ่งนี้และเสมอไป อ่ะ อย่าไปสวรรค์คนเดียว เพราะหนึ่ง บัญญัติที่พระเยซูบอกกับไอ้หนุ่มคนนั้นและทุกคนนะว่า บัญญัติที่สำคัญที่สุด คือพระเป็นเจ้าเป็นบิดาของเราเพราะฉะนั้นจงรักพระเป็นเจ้าสุดๆสุดๆเพราะพระเจ้าเป็นพ่อเรา เป็นผู้ อย่าไปคิดว่าเราเพราะ จะทำงานพระเจ้าเราก็แสวงหาวิธีการอะไรสารพัดนะแต่สิ่งอันแรกนั่นคือเรา ต้องยอมจำ คือเรายอมให้พระองค์กระทำในตัวเราในในชีวิตของเราในทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวของเราให้พระองค์มาเป็นผู้จัดการ ไม่ใช่เราไปหาคนนู้นนี่เราไปหาวิธีต่างๆไม่ใช่ ยอมให้พระองค์ดลใจเรา ให้ความสว่างแก่เราโดยพระจิตเจ้าว่าเราควรทำอะไรและทำตามนั้น ความไม่สมบูรณ์ของเราเน้นย้ำว่าเราต้องพึ่งพิงพระเมตตาของพระเจ้า มนุษย์เราพลาดพลาด ก็เพราะ เรานึกว่าเราใหญ่ เราโตเราสำคัญนี่พระองค์บอกว่าเพราะความไม่สมบูรณ์ของเราเราไม่มีความสมบูรณ์กันสักคนนะ พระเยซูบอกว่าจงพยายาม ต่อไป เราว่า นี่นะเวลาเราไม่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็มักจะบอกว่า เจ็บป่วยเจ็บเหลือเกิน ปวดฟันเหลือเกินปวดหัวเหลือเกินปวดท้องเหลือเกิน เราจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม โดยที่ในเวลาเดียวกันคนอื่นอาจจะเจ็บกว่าเราอาจจะป่วยมากกว่าเราแต่เมื่อเกิดกับเรามักจะพูดว่า ของเราเยอะมากที่สุดมากที่สุดไม่ใช่ นะ จึงพระเจ้าบอกเราวันนี้ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเรา ทุกคนมีปัญหามีชัยก็มีปัญหาไอ้นี่ก็มีปัญหาไอ้นี่ก็มีปัญหาด้วยกันทุกคน เราก็มีปัญหาแต่ละคน ต่อไป เรามาบ้านพระหวานบ้านบริเวณบ้านพระหวานสวยไหม อ่าบ่อสวยไหม ดอกไม้สวยไหม อ่า เห็นไหม นี่เป็นธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างสรรค์จงขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานธรรมชาติอันสวยงามให้แก่เรา ต่อไป จงคุยกับพระเจ้า เออเออนะจงคุยกับพระเจ้าพระองค์ต้องการได้ยินเสียง หัวใจคุณ ไม่ใช่จากปากคุณ ว่า ต่อไปคุณจะเผชิญกับความท้าทายได้เมื่อคุณคุกเข่าลง เพราะเรามักจะไม่ยอมยอมรับว่าเราต่ำต้อย เราคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า สิ่งที่ดีกว่าการถามว่าทำไมคือการวางใจในพระเจ้าทรงมีเหตุผลของพระองค์ ข้อต่อไปฤทธิอำนาจแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้า ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจแห่งการทำลายของผีปีศาจ คุณค่าของเราว่าจากสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา เราจะยิ่งใหญ่ถ้าพระเจ้าประทานพระพรแก่เราเราจะยิ่งใหญ่ ไม่ว่าสิ่งใดจะอยู่ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเราตอนนี้มีใครบ้าง มีนะ ไม่พระไม่มีเนาะฮะฮะ แม้มีสิ่งเหล่านี้แต่ประโยคนี้ที่บอกกับเราว่า จงทำให้โลกประหลาดใจ ด้วยความมหัศจรรย์ของพระคริสต์ในตัวคุณ ให้โลกทึ่ง เหมือนป๊อปเดี๋ยวนี้ ให้เราแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาว่า ซอฟอะไร
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีพอไปได้ไหม ต้มยำกุ้งพอเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม และชีวิตของเราที่กระทำสิ่งต่างๆที่เป็นความดีเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมนั่นแหละ การดำเนินการดำเนินชีวิตใกล้ชิดพระเจ้าทำให้ตาของเรา ใกล้ชิดพระเจ้านะทำให้ตาของเรามองข้ามปัญหาของวันนี้ ไปที่ชัยชนะนิรันดร์กาล ต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัว หากเราอยู่ใกล้องค์พระคริสต์ พระเจ้าทรงไม่เปลี่ยนแปลง เราจึงรู้สึกมั่นคงท่ามกลางฤดูที่แปรเปลี่ยนไป ไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการรู้จักว่าพระเจ้าทรงรักเรา เรามีความรู้ ทางปรัชญาทางเทววิทยาความรู้เยอะไอน์สไตน์รู้เรื่องปรมาณูปรมาณูเนี่ย ใหญ่มีคุณค่า อยากจะไปตรวจที่ไทเทเนียมอะไรนะทำเราไปตายหา
ไทเทเนียม
อะไร
ไททันไททัน ไทเทเนียมแล้วค่ะ ไททัน
จึงบอกกับเราในวันนี้ว่าสิ่งที่ข้อความจริงแห่งชีวิตของเราแต่ละคนนั้น ไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา ไม่ว่าเราอยู่ในสภาพใด ไม่ว่าเราอยู่ในฐานะใดลำบากเพียงใดสุขเพียงใด เป็นต้นแห่งความยุ่งยากทั้งหมด ไม่มีใครรักเราเท่าพระเจ้ารักเรา ต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องกลัว หากเราอยู่ใกล้องค์พระคริสต์ พระเจ้าทรงไม่เปลี่ยนแปลง เราจึงรู้สึกมั่นคงท่ามกลางฤดูที่แปรเปลี่ยนไป ไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการรู้จักว่าพระเจ้าทรงรักเรา เรามีความรู้ ทางปรัชญาทางเทววิทยาความรู้เยอะไอน์สไตน์รู้สึกปรมาณูปรมาณูเนี่ย ใหญ่มีคุณค่า อยากจะไปตรวจที่ไทเทเนียมอะไรนั่นทำเราจะตายหาเลย
ไททานิกไททานิก ไททันไททัน ไทเทเนียมแล้วค่ะ ไททัน
จึงบอกกับเราในวันนี้ว่าสิ่งที่ข้อความจริงแห่งชีวิตของเราแต่ละคนนั้น ไม่มีความสุขใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา ไม่ว่าเราอยู่ในสภาพใด ไม่ว่าเราอยู่ในฐานะใดลำบากเพียงใดสุขเพียงใด เป็นต้นของความยุ่งยากของเรา การปฏิบัติพระเจ้า ที่เป็นที่ประจักษ์นะการปฏิบัติพระเจ้าเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์คำต้องได้พิสูจน์ได้ สวดภาวนาใช่ไหมใช่ไปวัดใช่ไหมใช่แต่ เราเน้นว่า เราปฏิบัติพระเจ้า ด้วยการปฏิบัติผู้อื่น ในครอบครัวของเรา สมาชิกญาติพี่น้องของเราสังคมที่เราอยู่จะเป็นพระรามกงพระรามเก้าท่ากงท่าจีนมหาชัยอะไรก็ว่าไปนะ เซ็นทรัลลาดพงลาดพร้าวก็ว่าไป เมื่อเรารักพระเจ้าเราก็รักผู้อื่นด้วย เป็นสิ่งที่ มันขาดกันไม่ได้ เราบอกเราเรารักพระเจ้าแล้วเราไม่รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโกหก ไม่ต้องหาทนายที่ไหนแก้ตัว เอาละสุดท้าย จำนะ คำนี้ ชีวิตคุณ คือของขวัญจากพระเจ้า ชีวิตที่เรามีแต่ละคนนี้ ที่เราหวงแหนที่เรารักที่เราสงวนไว้ ที่เราต้องการให้มัน ก้าวหน้า อันนี้เป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้เปล่าๆ เปล่าเปล่า โทรศัพท์นี่ไม่ได้เปล่านะต้องออกตังค์กี่หมื่นวะ
โอ้หนูซื้อนานแล้วค่ะหลายอยู่
ไม่ตอบตรงคำถาม
หลายอยู่ค่ะ
ถ้าถามราคาอย่างเงี้ย
ถ้าตอนนั้นประมาณ สามหมื่นกว่า
เออนั่นแหละเห็นไหมมันต้องได้มาด้วยสตุ้งสตางค์ แต่ ที่พระเจ้ามอบชีวิตแก่เราพระถังต่างๆพระพรต่างๆให้แก่เราในวันนี้จนถึงวันเนี้ย เป็นของขวัญที่พระเจ้าให้ เพราะฉะนั้น จงมอบชีวิตนั้น เป็นของขวัญแด่พระเจ้า เราไม่มีอะไรจะให้พระเจ้าหรอกพระเจ้าให้ของดีแก่เราเราก็คืนให้กับพระเจ้าคือชีวิตของเราขอมอบไว้ให้กับพระเจ้าชีวิตของเรานั้นและชีวิตของเราก็จะอบอุ่นชีวิตของเราก็จะแน่นอนชีวิตของเราก็จะมั่นคงและชีวิตของเราก็ในบั้นปลายแห่งชีวิต ที่จะต้องจากโลกนี้ไปเราก็จะได้พบพระบิดาของเราบนสวรรค์